วันนี้อากาศร้อนครับเดี๋ยววันนี้จะไปแกล้งเมด้านะฮะเพราะว่าตอนนี้เมด้ากำลังแบบได้ยินเสียงเพลงว่าได้ยินเสียงอะไรเนี่ยเมด้าจะเต้นนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูว่าเมด้าจะเต้นโชว์ท่าไหนนะครับไปเดี๋ยวไปแกล้งลูกกันครับไป มาครับพี่น้องครับวันนี้สิพามาเบิ่งลูกลูกอีสานพันธุ์แท้ได้นี่ครับเกิดอยู่ออสเตรเลียแต่ว่าเบ้ยอย่าสู้ให้ได้ยินเสียงดนตรีครับไม่ได้มาลูกมาดึมดือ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 ดือดือดึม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 ฟ้อนใส่ไหนลูกมาดึมดือดึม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 ดือดึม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 ดือดือดือดึมดือดึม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 โอ้มามาอ่ะได้ยังบาละดึมดือดึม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 โอ้ยมันลูกลาวคักละดึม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 ให้เจ้านั้นเป็นที่หนึ่งดือดึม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 ดือดึมดือดือดือดึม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 เปลี่ยนมาครับเปลี่ยนท่าเต้นมาลูกไปเปลี่ยนท่าเต้นมาดึมดือดึมดึมดือดือดึมดือดึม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 ให้เจ้านั้นเป็นที่หนึ่งดือดึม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 โอ้ยแม่นลูกเราคักนะไปเอาอีกลูกไปดึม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 ให้เจ้านั้นเป็นที่หนึ่งดึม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 โอ้ท่ากำลังฮิตเลยลูกนะท่านี้นะเซ็กซี่มากเอาอีกดิดึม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 ให้เจ้านั้นเป็นที่หนึ่งดึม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 เอ้ยหน้าตายฮะโอ้อยู่ในสายเลือดอยู่นะนะลูกนะดึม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 โอ้ยเต้นได้ทุกท่าจริงครับมาขออีกท่าหนึ่งมาดึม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 ให้เจ้านั้นเป็นที่หนึ่งดึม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